สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะกับเชลรองเท้า วันนี้มารีวิว เจ้านี่กันนะครับ Under Armour Velociti Elite 2 นะครับ Elite 2 เอาไปวิ่งมาแล้วนะ ถ้าพูดถึงความประทับใจแรกคือ พูดสั้นๆ อยากรู้ว่าเป็นยังไง โคตรมันนะ มันมากๆนะครับ เป็นรองเท้าที่เร่งความเร็วได้สะใจมากนะฮะ ไม่มีการยืดยาดนะครับ อ่ะ พูดสั้นๆจบไปแล้ว มาเข้ารายละเอียดกันดีกว่า มาดูรายละเอียดกัน การสวมใส่นะ เป็นรองเท้าที่สวมใส่ สบายนะฮะ ล็อกเท้าดีมากๆนะครับ ไม่จำเป็นนะ คู่นี้เราเตือนกันไว้ก่อนว่า เชือกไม่ได้ยืดหยุ่นมากนะครับ แล้วก็ upper ไม่ยืดหยุ่นมาก ไม่จำเป็นต้องไล่จนปวดเท้านะฮะ ไล่แค่กระชับพอเลยนะครับ รองเท้าไม่ต้องการการ break in มากนัก insole TPE นะฮะนุ่มๆ เด้งๆ เนี่ยไม่ได้หนามากนะ ไม่ต้องการ การ ยุบตัวนานนะครับ แค่แป๊บเดียวเข้าที่เข้าทาง ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางหมดนะวิ่งไป ครบระยะเกือบ 7 กิโล 8 กิโลมั้งประมาณนั้นก็ เข้าที่เข้าทางแล้วคือเข้าที่ตั้งแต่แรกเลยนะมันตั้งแต่แรก ทีนี้มาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างกับรองเท้าคู่นี้อีกทีนึง นะครับ โฟม ด้านบนนะ BioPebax นะครับ BioPebax เนี่ยให้ความรู้สึกที่ดีนะ มันเป็นโฟม เม็ดๆ ถ้า นี่ลองสังเกตเป็นโฟมเม็ดนะกับโฟม BioPebax เนี่ย ให้ความเบาแล้วก็ให้การตอบสนองการเร่งที่ดีนะฮะให้แรงคืนที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับโฟม Pebax เนี่ยส่วนมากจะเป็น โฟมที่ให้แรงตอบสนองการเด้งที่ดีมากๆอยู่แล้ว โฟมด้านล่างเป็นโฟม supercritical นะฮะ Flow เนี่ยเป็นโฟม supercritical นะครับแล้วใช้เป็น outsole ไว้ในตัวด้วยนะฮะ ทนนะ เท่าที่ผมใช้มากับโฟม Flow เนี่ยผมใช้Velocity ไม่ Elite นะฮะใช้ไป100 กิโลนะ100เศษเนี่ย รอยยับรอยย่นแล้วก็รอยสึกมันน้อยมากนะฮะให้ความนุ่มเด้งที่ดี พอสมควรนะความรู้สึกมันจะ นุ่มกว่า Pebax ด้านบนนิด Pebax ด้านบนเนี่ยเขาจูนมาค่อนข้างแน่นนิดนึงนะฮะกระทืบ ใช้การกระทืบนิดนึงส่วนด้านล่างเนี่ยยุบง่ายนะในการวิ่งช้า ก็ส่งแรงดีนะครับมีความเด้งนะเนี่ยเด้งเลยนะ เด้งดีเลยทีเดียวดึงดึง จึงจึง แล้ว ทีนี้ มาที่การ เริ่มวิ่งนะครับผมเริ่มวิ่งเนี่ยเริ่มวิ่งตอนแรกเริ่มเดินก่อนรองเท้าตอนแรกเกรงนะรองเท้า drop 2นะแต่ว่าก็เรามองโหงวเฮ้งกันแล้วว่า ความเชิดด้านหน้ามีเยอะมากนะแล้วลึกมากซะด้วย ความลึกมากเชิดมากเนี่ยทำให้รองเท้า กลิ้งมากๆนะครับอันนี้เป็นรองเท้าที่กลิ้งจริงๆนะกลิ้งเลยแหละ พอมาถึงตรงนี้หัวทิ่มนะครับมีความหัวทิ่มเรียกว่า propulsion นั่นแหละความ ลื่นไหลแบบนี้ดีมากๆนะครับ มีความมั่นคงดีนะครับกลางเท้าถึงแม้ว่าดูตรงนี้จะดูแคบนะแต่ว่าด้านบนใส่จริงๆไม่ได้เว้ามากนะครับไม่มีการดันอุ้ง วิ่งสบายนะฮะ ใส่สบายนะครับไม่ดันอุ้งไม่น่ารำคาญนะปีกที่ทำขึ้นมากำลังพอดีนะครับไม่มีความ น่ารำคาญแต่ประการใดทั้งสิ้นนะเริ่มโดยการวิ่งช้าๆนะเพื่อนเป็น pacer ลากกันไปนะครับ เขาบอกว่าวันนี้วิ่งเบาๆลองคู่นี้วิ่งเบาๆไปก่อนนะก็วิ่งเบาจริงๆวิ่ง pace 7วิ่ง pace 7เคาะเคาะสบายช่วงแรกๆเนี่ยกิโลแรก กิโล2 7กับ640เนี่ย วิ่งเบาจริงๆเคาะเคาะรองเท้าไหลแล้วก็กลิ้งดีนะมีความแน่นช่วงแรกๆเนี่ยจะแน่นนิดๆนะโฟมยังไม่เข้าที่นะก็ต้องรอนิดนึง แผ่นคาร์บอนค่อนข้างแข็งแผ่นคาร์บอนเนี่ยขึ้นรูปเขาขึ้นรูปด้วยความร้อนนะครับ thermoset คือหมายความว่า ถ้าตามความคิดเห็นของผมเนี่ยหรือตามประสบการณ์ของผมคาดว่าจะทำเป็นแผ่นแบนมาแล้วใช้ความร้อนงอแผ่นให้เข้ารูปของเขาแบบนี้นะฮะไม่ได้ขึ้นรูปเป็นแผ่นงอขึ้นมาเลยนะครับอาจจะมีการขึ้นรูปหลายแบบ ค่อนข้างแข็งนะฮะทำให้รองเท้าไหลส่ง เร็วมากๆนะครับแล้วก็มีความราบรื่นมากส่งเท้าจากส้นไปจนถึงหน้าเนี่ยเร็วสุดๆนะฮะวึบไปอย่างนี้เลยนะครับเร็วนะฮะ ไม่มีความยืดยาดแม้แต่น้อยนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าหัวสั่นไหมดันหัวไม่สั่นนะฮะมีความ ถึงจะแน่นถึงจะพูดว่าแน่นแต่ไม่มีความกระด้างเลยนะครับมันแน่นๆเฉยๆนะครับออกติด firm ซะมากกว่านะครับ ส่งเร็วฟึบไปเลยนะวิ่งช่วง2กิโลแรกเนี่ย ไม่มีปัญหายกเท้าง่ายนะครับ หลังจากนั้นก็นั่นแหละครับไม่มีสัจจะในหมู่นักวิ่งนะฮะ การวิ่งช้าไม่มีจริงนะครับ640ก็กลายเป็น620 600 500 550 540 530ไล่ไปจนถึง5นะครับกับคู่นี้ รองเท้าพอเลย2กิโลแล้วเริ่มคลายนะโฟมเริ่มคลายแผ่นเริ่มคลายเริ่มมีความนุ่มนิดๆนะครับ แต่ไม่ได้นุ่มมากนะรองเท้าจะไม่นุ่มยวบนะฮะไม่มีการรอนะครับ มันจะไม่เนี่ยลองดู รองเท้าตอบสนองเร็วนะคือยุบนิดเดียวด้านล่างเนี่ยยุบนิดนึงนะโฟมด้านล่างยุบนิดนึงมีความคล้าย Superblast นะคือโฟมนุ่มๆเอาแปะโฟมนุ่มๆนิดๆไว้ด้านล่างนะฮะเพื่อไม่ให้กระด้างเท้าแล้วก็ไหลไปเลยนะครับไหลเร่งเร็วมากๆนะฮะเร่งความเร็วได้เร็วมากๆนะครับทันใจไม่มีการ ช้ายืดยาดต้องรอแต่ประการใดไหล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 กลิ้ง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 นะฮะแล้วก็ดีด แผ่นดีดติดเท้ามากๆนะครับส่งหน้าเท้าได้สุดทางนะอันนี้ลองดูรองเท้านะยังไม่ได้ล้างนะส่งมาถึงนี่นะครับสุดไม่สุดก็ดูกันเอาเองนะฮะ วิ่งมันมากนะครับยิ่งเร็วก็ยิ่งมันนะฮะยกเท้ามันควงขาให้ทันนะครับ ลองกระทืบส่งดูโฟมบน ยอมยุบตัวนิดนะฮะไม่มีความรู้สึกกระด้างหรือว่าเท้ารู้สึกถึงแผ่นนะฮะ feel ground มีบ้างนะครับยังรู้สึกอยู่ว่าเราเหยียบพื้นแบบไหนอะไรยังไงพื้นไม่เรียบอะไรนะไม่ได้เป็น รองเท้าที่แบบว่าทำให้เราไม่รู้สึกถึงพื้นอะไรเลยนะยังมี feel ground อยู่ feel ground ดีมากๆทีนี้ วิ่งเร็วเป็นยังไงส่งเท้า ยิ่งเร็วนะมันก็ไม่ถึงกับบังคับให้ควงขาเร็วๆนะแต่แบบมันเป็นอะไรที่กลมกลืนมากๆอ่ะคู่นี้แบบ วิ่งโคตรกลมกลืนฟึบนะครับ วิ่งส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 ่งดีดโป้งโป้งโป้งไปข้างหน้านะฮะอยากเร่งก็แค่ ก้าว นิดเดียวนะครับมันก็ไปแบบ ไปได้อย่างใจสั่งจริงๆนะคู่นี้ไม่น่าเชื่อว่าทำรองเท้ามาได้ สะใจมากๆนะครับ ยิ่งเร่งก็ยิ่งมันนะเพจ520เนี่ย วิ่ง รู้สึกมีความเหนื่อยน้อยนะควงขา ได้ สะดวกราบรื่นไม่ติดขัดในการลงเท้าผมลองลงแบบกลางเท้า หน้าเท้าดูนะฮะหน้าเท้าเนี่ยมันกว้างมากนะมีความมั่นคงสูงมากลงแล้วเท้าไม่ เอียงไปเอียงมาอย่างนี้ความโคลงเคลงไม่มีเลยท้ายก็ไม่โคลงเคลงนะลงท้ายก็ ปั๊บ อยู่ไม่มีอาการ เอียงในนะฮะรองเท้ามีแต่แค่ ลงมาตรงๆนะฮะลงแล้วลงมาตรงๆนะครับไม่ดึงข้อเท้านะไม่ได้ดึง แต่รองเท้า ลงบิดลงมาเร็วนะฮะบิดลงมาเร็วแล้วก็ส่งไปข้างหน้าได้เร็วนะครับ เรียกว่าเร่ง วงจรของ การควงขาให้เร็วมากๆสำหรับรองเท้าคู่นี้ ความที่รองเท้ามีอาการยุบน้อยนะฮะไม่มีการยืดยาดเนี่ยผมว่าในการวิ่งระยะยาวๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้น่าเชื่อถือได้มากๆนะการวิ่ง full เนี่ยรองเท้าคู่นี้ก็วิ่ง full ได้สบายๆอยู่แล้ว เพิ่งพิสูจน์ตัวเองมาเข้าที่2นะครับกับ Boston มาราธอนนะในฝ่ายหญิงนะสีแดง เวลาดีซะด้วยนะครับ ก็เป็น รองเท้าที่แบบเหนือความคาดหมายเลยทีเดียวนะในฝั่ง ของผู้หญิงนะฮะสาวๆเนี่ย ใส่คู่นี้เข้าที่2ไม่ธรรมดานะครับ รองเท้า ก็พิสูจน์แล้วว่ามันไปมาราธอนได้นะแล้วก็สามารถ วิ่งยาวๆเนี่ยมัน คือโฟมที่คงตัวดีๆเนี่ยมันจะไม่ ยุบแล้วก็เสียเรียกว่าอะไรไม่เสียอาการใช่ไม่เสียอาการนะครับ วิ่งดี พอช่วงสุดท้ายประมาณ 300-400 เมตรนะฮะก็เรียกว่าเป็นช่วงลานบินของผมแล้วกันก็เร่งตามปกตินะครับรองเท้าเร่งเร็วมากนะฮะ300 เมตรสุดท้ายเนี่ยเร่งดีดปั้ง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 มันสะใจมากแล้วก็ หน้าทิ่มสะใจมากๆนะครับไปอย่างเดียวฉันจะไปอย่างเดียวนะฮะกระทืบแล้วมัน รองเท้าดีดเนี่ยลองสังเกตดูดีด แข็งนะมันแข็งพอที่แบบเวลาเรากระทืบเนี่ยมันนะครับแต่ไม่ได้แข็งถึงขนาดที่ว่ากระทืบไม่ลงหรือหัวสั่นกระด้างแบบบางคู่ที่ผมบ่นนะไม่มีอาการแบบนั้น ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ตอบสนองความเร็วนะแล้วก็ วิ่งระยะไกลเชื่อถือได้นะครับ เหยียบนานๆไม่ย้วยไม่ยวบไม่จมแน่นอนนะเท่าที่ลองเนี่ย ไม่มีอาการจมแม้แต่น้อยนะรองเท้าคงสภาพดีมากๆนะครับก็ อันสุดท้ายมีเรื่อง upper ก็นี่ upper Warp 2เขาเนี่ย นะ ระบายอากาศดีมากๆนะครับเท้าผมแห้งมากๆเลยทีเดียว กับรองเท้าคู่นี้นะฮะ ส่วนความแตกต่างในคู่นี้กับ รุ่นแรกนะครับมีความต่างกันค่อนข้างเยอะนะจาก drop ที่ต่างกันนะฮะแล้วก็ความสูงที่เพิ่มมานะครับรุ่นแรกเนี่ย 36 นะ36 28 นะ drop 8 คู่นี้ 39.5 37.5 drop 2 อย่างที่เรียนนะว่ามันเชิดเยอะมากๆนะครับ ต่างกันเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ถ้าใครคิดว่า drop 8 ไหลกว่า drop 2 อันนี้ ไม่นะฮะ คู่นี้ ไหลกว่าชัดเจนนะครับ เทียบกับเจ้า Velociti Elite 1 แล้ว เพราะว่าหน้าเชิดกว่าเยอะมาก Velociti Elite 1 เนี่ย หน้ามันจะ เชิดน้อยนะฮะ ออกแนวรองเท้า traditional ออกแนว มี rocker น้อยๆนะครับ เชิดน้อยๆ มากกว่านะฮะ ความไหลต่างกับคู่นี้เยอะนะฮะ drop น้อยก็จริงแต่เชิดเยอะแบบนี้ไหลสุดๆนะครับ ทาง Under Armour เนี่ยเขาทำราคามาดีนะสำหรับคู่นี้ 6,990 บาทนะเรียกว่าหยิบจับง่ายนะครับ เป็นรองเท้าที่ราคาหยิบจับง่ายนะเขาตั้งราคามาได้ดีมาก 6,990 บาทเนี่ยนะแล้วตอนนี้ปกติ Under Armour จะขายแต่ทาง รุ่นนี้จะขายแต่ทางออนไลน์นะเราไม่สามารถลองได้ตอนนี้เขา มาวางขายตาม หน้าร้านแล้วนะครับ มี 3 สาขาที่ท่านสามารถไปลองได้คือสยามเซ็นเตอร์นะแล้วก็เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็เซ็นทรัลภูเก็ตนะครับ ไปลองของจริงนะกับ Under Armour Velociti Elite 2 คู่นี้ได้นะ ใส่สบายขึ้นกว่า Under Armour ปกติคือหน้ามันกว้างขึ้นนะครับ โล่งขึ้นสามารถใส่ง่ายกว่าเดิมนะไม่ต้องเพิ่มไซส์นะ คู่นี้ผมใส่ตรงไซส์ด้วย นะครับ ก็ลองดูว่าวันนี้เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับ กับรองเท้าคู่นี้ นะโพเดียมของ มาราธอนเมเจอร์นะครับ Under Armour Velociti Elite 2 ลองดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามมนุษย์ตะขาบนะครับ ทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ช่องทางต่างๆ กดไลค์กดกระดิ่ง กด Follow กด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับ สวัสดีครับ